สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมไลฟ์นะคะของโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง ดับเบิลยู ค่ะ วันนี้ค่ะพบกับเคสคุณตุ๊กชนกวนันท์นะคะ วันนี้เขามาทำอะไรคะพี่ไลล่า
ค่ะ วันนี้มาทำตัว UltraLyft นะคะ เป็นตัวเครื่องยกกระชับค่ะ
ปัญหาคุณตุ๊กทำไมวันนี้ถึงจะมาทำตัว UltraLyft นะคะ
คือจริงๆแล้วอะค่ะพี่ตุ๊กอะทำเครื่องเนี้ยโดยสม่ำเสมออยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเหมือนกับประมาณว่าผิวหน้าเวลาอายุเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็จะมีความโรยของผิวนะ แล้วก็พวกคอลลาเจนต่างๆเนี่ยได้หายไปนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กก็เลยมากระตุ้นในส่วนตรงนี้นะคะ ก็ดูสังเกตได้ตัวตัวหน้าแก้มนะคะ จะเริ่มตกลงมาแล้วนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงกรอบหน้าเนี่ยเริ่มเห็นไม่ค่อยชัดเจนมากเท่าไหร่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หน้านะคะก็จะมีเหมือนรูขุมขนเนาะที่ใหญ่แล้วนะคะ
สีหน้าก็จะดูมีความอิดโรยมากขึ้นเวลาออกกล้อ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าดาราเวลาออกกล้องก็คือต้องเป๊ะให้มากขึ้นนะคะ
ใช ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
คือตอนนี้คุณตุ๊กกำลังทำอยู่เลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูพี่ตุ๊กกันเลย
รู้สึกไงบ้างคะคุณตุ๊ก
รู้สึก ตึงเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้จะจะจะยังไม่รู้สึกหรอกค่ะแต่เมื่อกี้เราลุกขึ้นแล้วเราดูหน้าเรารอบนึงอะเห็นความแตกต่างของด้าน
ความแตกต่างใช่ไหมคะ
นี้ใช่ไหมคะปึ๊บเน่อย่างงี้
ด้านซ้ายด้านซ้าย
ค่ะ
เห็นไหม
นี่อันนี้โอ้ยเห็นชัดเจนเลยนะคะ
เออเมื่อกี้ที่พี่ตุ๊กทำมืออย่างเงี้ย
ใช่อันนี้คือจะเป็นทางฝั่งคุณอ่าฝั่งซ้ายของคุณตุ๊กหรือฝั่งขวาของคนดู
รู้เลยว่าฝั่งไหนทำใช่ไหม
ใช่ค่ะเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันยกกระชับขึ้น
อ่า นี่ผู้ชายตอบเลยว่าเห็นเห็นเลย
เนี่ยค่ะ
คุณตุ๊กกังวลเรื่องตรงนี้นะคะ ตรงกระเป๋อแก้มที่
อืม
ค่ะ
หย่อนลงมานะคะ แล้วก็มันมีไขมันเติมมากมากขึ้นบริเวณนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือหย่อนลงมาค่ะ เหนียงก็มีมากขึ้นประมาณนี้นะคะ ก็ตัว UltraLyft ตรงนี้ก็จะช่วยกระชับค่ะ กระชับบริเวณกรอบหน้านะคะ บริเวณหน้าแล้วก็เหนียงด้วยค่ะ ก็จะมีหัวที่ใช้ยกกระชับหน้าแล้วก็สลายไขมัน
อืม คุณหมอใช้หลายหัวมากเมื่อกี้เหมือนตามปัญหาเลย
ใช่ค่ะ
ตามปัญหาตามจุดแต่ละจุด
เดี๋ยวใช่ค่ะ
ก็จะมีหัวที่เป็นหัวตื้นๆนะคะ หัวสองมิลลิเมตรก็คือจะแบบกระชับรูขุมขนได้ค่ะ
หน้าย้อยเนาะ
ก็สามารถทำได้ทั่วหน้าแล้วก็ยกคิ้วประมาณนี้นะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็หัวที่เป็นหัวยกกระชับค่ะ สี่จุดห้า มิลลิเมตรนะคะ ก็ทำได้บริเวณนี้ค่ะ ใช่ ยกขึ้นไปค่ะ แล้วก็หัวสลายไขมันนะคะ แล้วก็จะเน้นบริเวณนี้ค่ะแล้วก็เหนียง
เออ
ค่ะ
จะบอกแค่เนี้ยว่าแบบ มันมันดีมากมันช่วยมาก
บอกว่า
มันเป็นการย้อนอายุอะเนาะ
ค่ะ
อืม
ทำแล้วต้องพักฟื้นไหมคะคุณหมอ
ไม่ต้องค่ะ สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลย
นี่เดี๋ยวจะออกไปทำงานเลย
แต่งหน้าได้อะไรได้ไม่ต้องหลบ
เดี๋ยวออกไปทำงานเลย
ไม่ต้องพักหน้าเลยใช่ไหมคะสามารถแต่งหน้าได้เลยหลังทำ
แดดเลย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่ต้องหลบแดดด้วย
อืม
ใช้ได้ใช้ชีวิตได้ปกติ
เนี่ย มีคนบอกว่าอยากเห็นด้านข้างค่ะขออนุญาตคุณตุ๊กนะคะ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะเออดีดูเลยค่ะจะได้แบบตอบโจทย์ตัวเองไหมอะไรเงี้ยแล้วทุกชอบอันนี้คือมันเหมือน มันเหมือนมันเหมือนโอเคแบบ younger เราอะลดลดอายุเอาทาลิปที่มันได้สำหรับทุกคนอะมันเพิ่มคอลลาเจนใต้ผิวถูกผู้ถูกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคุณจะเป็นแนวหน้ายาวหน้าอ้วนหน้าตอบหน้าเหลี่ยมหน้าอะไรคือยังไงก็ทำตัวเนี้ยเพื่อลดให้เราลงไปเด็กขึ้นกระชับขึ้นอะไรเงี้ยค่ะอืม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาต
แล้วยิ่งรีบยิ่งยิ่งรีบทำเนาะคืออย่าอย่าปล่อยให้ปัญหาเยอะ คือถ้าคุณปัญหาเยอะระดับสิบมันลบมาได้ห้าคุณก็ยังเหลือแก่ห้านึกออกไหมแต่ถ้าตอนนี้คุณระดับห้าคุณก็รีบลบเลยค่ะจะได้เหลือศูนย์ค่ะ
ทำแล้วหน้าบางลงไหมคะคุณหมอ
ไม่ค่ะ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไปเกี่ยวกับผิวชั้นบนนะคะ มันจะเป็นแบบผิวชั้นล่างกระตุ้นคอลลาเจนจาก
พลังงาน
ใช่ค่ะจากชั้นล่างค่ะ
เออทำได้บ่อยแค่ไหนคะคุณหมอ
จริงๆเอ่อบ่อยสุดก็สักประมาณสามเดือนค่ะ
แต่ก็ทั้งนี้นั้นแล้วแต่ปัญหาคนเนอะบางคนอาจจะไม่ต้องย้ำทุกสามเดือนก็ได้ถูกไหมคะ
ครั้ง ใช่ ใช่ใช่ค่ะจริงๆแล้วส่วนใหญ่ก็ปีละครั้งก็ได้นะคะแต่บางคนแบบขอบ่อยที่สุดเคยขอหมอก็แบบ
เนี่ย ก็เราต้องใช้หน้าทำงาน
สามสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ถ้าใช้หน้าทำงาน
ตอนนี้โปรโมชั่นนะคะ คุ้มสุดๆไปเลย จากปกติ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ เป็นโปรโมชั่นตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท จะได้ UltraLyft หกร้อย ลายเนาะ เพราะว่าปกติของเราอะสามร้อย
ค่ะ
ลายก็เกือบ สองหมื่น แล้วนะคะอันนี้คุ้มมากๆ
อืม
คือ หกร้อย ลายเนี่ยสามารถทำได้ทั่วหน้าเลยนะคะ ถ้าใครมีแก้มเยอะกรอบหน้าไม่ชัดนะ แล้วก็ผิวไม่ firm ผิวย้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถมาใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ แล้วข้อดีอย่างหนึ่งของตัว UltraLyft ก็คือหลังทำอะค่ะเราสามารถออกไปใช้ชีวิตได้ตามปกติออกไปทำงานออกไปเที่ยวได้เลยแต่งหน้าได้เลยหน้าเราก็จะไม่ได้แบบไม่แดงไม่เป็นรอยเหมือนตัวอื่นๆนะคะที่เคยทา
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องทำได้เลย ใช่ถูกต้อง ถูกต้องเลยค่ะ
ได้ค่ะ
โอเค สำหรับวันนี้การไลฟ์สำหรับ UltraLyft ทรี ดี จบลงแล้ว ถ้าใครสนใจยังไงสามารถทักเข้ามาทางเพจของทางโรงพยาบาลศัลยกรรม ดับเบิลยู ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ